สวัสดีแฟนฟุตซอลทุกคนครับ ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะฟุตซอลหญิงทีมชาติเวียดนาม สองหนึ่ง ส่งผลให้ผงาดคว้าเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครองได้สำเร็จ และเป็นสมัยที่ ห้า การแข่งขันฟุตบอลหญิงในมหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด นัดสุดท้าย ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม โดยสองนัดแรกทั้งสองทีมต่างชนะมารวด ทำให้เกมนี้เป็นเกมตัดสินเหรียญทอง โดยใครชนะจะได้เหรียญทองได้ทันที เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้กันอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ทำไมเก่งจังเลย แต่ละลูกที่ได้ คือผู้เล่นที่มีฝีเท้าดีๆทั้งนั้น สุดยอด ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า พวกเราจะเอาชนะทีมฟุตซอลหญิงไทย ในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา แล้วเจอกันใหม่ ไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ไทยเก่งมาก ขอยอมรับ แต่ก็เอาความสามารถแลกมา ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ฟุตซอลไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียน เวียดนามจะพยายามเรียนรู้จากประเทศไทย เพื่อให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้น ความภาคเพียร ความพยายาม อยู่ในสายเลือดของชาวเวียดนาม ยินดีด้วยนะ ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ไทยเล่นมันมาก นึกว่าผู้ชาย ทักษะดีมาก สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยมีพื้นฐานดีมาก ทักษะแต่ละคน นึกว่าผู้ชายลงเล่นเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ฟุตบอลหญิงไทย ต้องเล่นให้คล่อง และแข็งแกร่งแบบฟุตซอลแบบนี้ เอาทีมสตาฟฟุตซอลไปติวเรื่องความฟิตให้ฟุตบอลหญิง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ฟิตมาก วิ่งไม่มีหมดจริง อยากให้ฟุตบอลหญิง ฟิตแบบนี้เหมือนฟุตซอลบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ฟุตซอลไทยพัฒนาศักยภาพก่อนพวกเรามาหลายปีแล้ว เวียดนามเพิ่งจะมาสนใจเมื่อไม่นานมานี้เอง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ว่า น่าเศร้ามาก กีฬาเกือบทุกชนิดจะได้ชิงชนะเลิศกับทีมไทย แต่ก็มีความสุข และก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีม ความเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาลงสนามอย่างผู้แข็งแกร่ง และมีจิตวิญญาณของชัยชนะ รอเขาอยู่ตรงหน้า เพียงแค่เขาเล่นให้เต็มที่เท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าทีมไหนจะชนะ ก็สมควรและคู่ควรแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเป็นฟุตซอลทีมไทยเป็นเบอร์หนึ่ง ทีมเวียดนามของพวกเรายังต้องเรียนรู้อีกมากมายจากทีมชาติไทย ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ฟุตซอลหญิง ชุดนี้เล่นดี เนียนตามากๆ ไม่แพ้ทีมชายเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมไทยบอกได้เลยว่า มีความแข็งแกร่งมาก ถ้าพวกเขาไม่พัฒนาขึ้น จะไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ชอบส่งบอลทีมหญิงจัง ดูแล้วแข็งแกร่งดี ไม่มีใครเอาเขาลงได้จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า พื้นฐานเบสิกดีกว่าฟุตบอลสนามใหญ่ของไทยอีก คล่องกว่า เร็วกว่า พื้นฐานดีกว่า แบบนี้น่าเอามาเล่นในสนามใหญ่ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติไทยจะต้องได้เหรียญทอง เป็นกำลังใจให้ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ความผิดพลาดนี้เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของฟุตบอลและฟุตซอลเวียดนาม คือการเล่นเพื่อเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า การเล่นของประเทศไทยนั้น ยังคงมีความเหนียวแน่นมาก สมแล้วที่ประเทศไทยชนะในนัดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ผู้รักษาประตูเหนียวมาก ไม่ยอมให้ยิงเข้าเลย เมื่อรู้ว่าเวียดนามต้องแข่งกับไทย ฉันดูไร้ความหวัง เพราะเขาแข็งแกร่งมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมชาติเวียดนามของพวกเรา ไม่ว่าจะทีมชายหรือทีมหญิง ทั้งฟุตซอลและฟุตบอล ยังคงเป็นรองทีมชาติไทยอยู่ เราหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ ทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ฉันภูมิใจในความภาคภูมิใจของฉันมากๆ ที่ได้ชมเกมนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า พวกเรายังไม่สามารถฝ่ากำแพงทีมชาติไทยได้ น่าจะสมควรแล้ว เพราะเขาทุ่มเท ถ้าหากเรามีการลงทุนและพัฒนาศักยภาพที่ดีขึ้น สักวันหนึ่ง เราจะแซงหน้าประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ฝีเท้านี้ขอให้ได้ถ้วยนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ฟุตซอลศักยภาพของพวกเรายังไม่สามารถนำหน้าประเทศไทยได้ ต้องพยายามอีกมาก และทุ่มเทอีกมากมาย ถึงจะพัฒนาศักยภาพไปถึงระดับนั้นได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า แพ้อีกแล้วเวียดนามของเรา ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ความแรงในการยิงประตู ถือว่าสำคัญมากในการจบสกอร์ของกีฬาฟุตซอล ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมเวียดนามยังไม่มีการปรับปรุงเพื่อจบสกอร์ในหน้ากรอบเขตโทษ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่า ทีมของฉันดูอ่อนแอจัง ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า เราแพ้ก็คือยอมรับ อย่าพยายามพูดว่าน่าเสียดาย หลังจากจบเกมลงไป แล้วพวกเราทั้งหมดก็คือทีมเดียวกัน ถ้าหากเรายังไม่ลงทุนให้มากกว่านี้ ผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า หยุดเขาไม่ได้ เตะบอลไม่ได้ เพราะเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดี ความคิดเห็นสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า น่าจะสมควรอยู่แล้ว เพราะทีมที่แข็งแกร่งควรเป็นฝ่ายที่จะชนะ ทีมที่อ่อนแอกว่าต้องพัฒนาศักยภาพต่อไป เพื่อรอวันที่จะเอาชัยชนะกลับคืนมา เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ